บ้านคุณตา สวัสดีค่ะคุณตา หนูไปหาคุณยายมาแล้วค่ะ แต่ว่าคุณยายโดนตำรวจจับ ทำไมยายถึงโดนตำรวจจับได้ คุณตาคะ หนูก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะ ทำอะไรผิดสักอย่างแล้วโดนจับไปนี่แหละ มวยไม่ได้เลย เดี๋ยวฉันจะตามเธอไป ถึงทำอะไรกับยายสักอย่างนึงแน่ๆ เฮ้ย ไม่ได้ ต้องไม่โดนคุณตาจับหรอก ทำไมพรมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ย ดูอันตรายซะจริง อุ้ยตามบ้านมีลาวาด้วยเหรอเนี่ย เอ้า จะให้ไปตรงไหนอะ ถ้าเข้าประตูไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องตามเพื่อนไป เพราะว่าเพื่อนเข้าทางนี้ คุณตากำลังตามเรามาแน่ๆ เดี๋ยวต้องไม่โดนเข้าครัว อุ๊ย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  รอดแล้ว อุ้ย โอ้ยแย่แล้ว โอ้ย ใครทำตรงนี้เนี่ย แตก แตกปะ ไม่แตกนะ แต่ว่าน้ำมันไหลออกมา เฮ้ย มีเป็ดด้วย เป็ดเกี่ยวอะไรเล่า เดี๋ยวทางนี้คือรูอะไร รูหนูหรือเปล่า อุ้ย มี บิงโกเหรอ คืออะไรอะ ลูกบอลของหมาหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันคืออะไร อุ้ย มันมีสปริงที่นั่ง แล้วก็คุณตาเปิดอะไรอยู่ ดูมึนหัวแฮะ จุ๊บ อุ้ย อะไรเนี่ย มีฟันปลอมด้วย อุ้ย นี่มันห้องลับเหรอ มีกระดูกด้วยเหรอเนี่ย เอ้ย สยองขวัญมากเลย โอ้โห ขอโทษนะเพื่อน ต้องเหยียบตัวในนิดหน่อย เดี๋ยว เข้าไปก่อน เข้าไปในนี้ก่อนนะ อึ๊บ ตายแล้ว เขากด เพื่อน เธอเชี่ยวชาญทางเหรอ เปล่าหรอก แต่ว่า อุ๊ย แต่ว่าทำอะไรเหรอ ฉันต้องเป็นคนที่ อุ๊ย ตาย เพื่อนหนีไปแล้ว เอ้ย เธอ เพื่อน ถ้าเธอได้ยินฉันโปรดตอบฉันที ไม่รอดอ่ะ ดูดิ โอ๊ย อย่าละ คุณตากำลังไล่ตามมา แน่เลย อุ๊ย ตายแล้ว อุ๊ย ตาย น่ากลัว อ๋อ ถึงว่าเสียงอะไร เสียงกุ๊กกู เสียงกุ๊กกูงั้นเหรอ ปะเปิดไว้ก่อน อุ๊ย น่ากลัว ระวังนาฬิกากุ๊กกูนะทุกคน เพราะว่านาฬิกากุ๊กกูเนี่ย เสียงร้องตกใจมากเลยเนาะ ว่าไหม เสียงร้องคือแบบมันทั้งดังแล้วก็ตกใจอะนะ ดูดิ โอ้ ออกก่อน ปึ๊บ เฮ้ย ดีนะยังรอดพ้นมาได้ หุยตายแล้ว นี่เครื่องมือช่างของคุณตาเนี่ย ทำไมดูโหดเหี้ยมแบบนี้ โอ้ my god ดูดิ มีทั้งเลื่อย ตะปูอะไรเต็มไปหมดเลย แต่ว่าคุณตาไว้ทำอะไรกัน อีกแล้ววันนี้ โดนกินอีกแล้ว เราโดนคนกินมาตลอดเวลาเราอะ มาหาใครทีไรโดนกินตลอด โอ้ย จนตอนนี้เนี่ย ตัวเราเต็มไปด้วยน้ำกรดของคนแล้วล่ะทุกคน เอา เอา เอาทำไมอะ กลับมาเริ่มใหม่เลยเหรอ นาฬิกากุ๊กกูก็ต้องไปเล่นใหม่งั้นดิ ไม่เป็นไร เอ้า เซฟไม่โดนเหรอ <laughs> เพิ่งเคยเจอแบบนี้นะเนี่ย เดี๋ยว เพิ่งเคยเจอเซฟไม่โดนด่านะเนี่ย ต้องไปเริ่มใหม่เลย อุ้ยตาย เลิฟ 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 where are you โอ้ย เจอเพื่อนเขาให้ อ๋อนี่ไง มาแล้ว ด่าน12 เมื่อกี้เซฟไม่โดน ขอโทษด้วยนะเพื่อน ฉันเล่นมาไกลแล้วน่ะ แต่ว่าเพื่อนเล่นเก่งอยู่แล้วนะ สู้ๆนะเพื่อน เธอต้องรอดผ่านมากับฉันเนี่ย มาเร็ว อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว จังหวะไหนไปได้ก็รีบไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมารออีก นาฬิกากุ๊กกูที่บ้านคุณลุงเสียงดังเนาะ ไป เดี๋ยวไปกันดีกว่า นี่นะคะ โอเค save โดนแล้ว ไม่ต้องกังวลมาก โดดใหม่อ่ะเนี่ย แย่มาก แย่นิดหน่อยอะนะ อุ้ย โดนกินอีกแล้วจะหายใจคว่ำ ตัวเราอะอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละ ว่าตัวเราเนี่ยโดนกินมาบ่อยมากเลยอะ จนตอนเนี้ย ก็ตัวเลอะน้ำกรดของคนหลายคนเต็มไปหมดเลย เวลามาผจญภัยเสร็จเนี่ยก็ต้องกลับไปบ้านไปอาบน้ำเลยนะ เพราะว่าตัวเลอะมากๆเลยแหละ ไปกลับไปกันดีกว่า อุ๊ย ชึบ โอ้ย อย่างง่าย อุ้ยตาย อุ้ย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  อุ้ย นี่ไงโอ้ยมันก็ได้อยู่เนาะ ป่ะด่าน21แล้วเรา ทูโซ่ เกรดอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าด่านไส้กรอกดำ ด่านไส้กรอกดำอีกแล้ว ก็ต้องทำใจแหละนะเที่ยวอิว ไส้กรอกดำมันน่าแหวะมากเลยแบบนี้จะอ้วกอ่ะ เขาบอกก่อนไว้ก่อนในที่นี้เลยว่า ใครกินข้าวไปดูไปเนี่ยก็คือ เตรียมตัวไปอ้วก อิวอิวไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่โดนดิไม่โดนไส้กรอกดำเด้อโอ้ยไส้กรอกดำแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีบอกเลยว่าแซ่บอีหลี โดนเต็มๆโดนเข้าเต็มๆเดี๋ยวอุ้ย อุ้ยจะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโอ้ เออปะโจ กว่าจะรอดเออปะโจ เออปะโจก จะอ้วก เอาง่ายๆเลยว่าจะอ้วก <laughs> เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ